สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน โอ้โหครับผมดูฟุตบอลทีมชาติไทยแข่งกับมาเลเซียจบลงไปเนี่ยผมยังเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเพราะว่า ตั้งแต่ผมเห็นรายชื่อผู้เล่นที่จะลงแข่งแล้วล่ะครับว่า เป็นการเปลี่ยนทั้งในแดนหลังยกแผงนะครับแล้วก็ บริเวณแดนกลางเนี่ยดีที่มีวีระเทพแต่วีระเทพก็ฉายแววได้ไม่ชัดเจนนะวันนี้ แล้วอัครพงษ์พุ่มวิเศษเนี่ย ลงมากับพีรดลฉ่ำรัศมี นะครับ เฉลิมศักดิ์อักขีนะมายืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวา แล้วก็ให้อภิสิทธิ์โสรดาเนี่ยไปยืน ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เสกสรรราตรีมาเล่นปีกซ้าย แดนหน้านะครับมีสุพนัท แล้วก็มีแพทริกกุตาฟสัน ด้านขวาก็มี นิโคลัสมิเคลสัน ดูเผินๆก็เหมือนจะดีครับแต่ผมผมเห็นจุดที่อันตรายเลยเพราะว่า เอาแต่กล้องหลังเลยนะครับ คู่ระหว่างคู่เซนเตอร์นะครับของไทยเราเนี่ย โจนาธานเข็มดีกับเฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ย ผม มีความรู้สึกว่าวันนี้นะ ทางโจนาธานเข็มดีเนี่ยลอยๆไปนิดนึงครับเฉลิมศักดิ์ยังยังแสดงผลงานได้ไม่เด่นชัดนะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ที่ใช้ได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ย คือการถอดเนี่ยอิชิถอดออกทั้งสองตัวเลย นะครับ ที่เป็นเซนเตอร์เก่าเรานะครับถอดออกทั้งสองตัวเลยเปลี่ยนยกแผงครับ แล้วตรงกลางเนี่ย มิดฟิลด์เนี่ย นะครับวีระเทพป้อมพันธ์กับพีรดลฉ่ำรัศมีก็เป็นลักษณะมิดฟิลด์ตัว อ่าเขาเรียกว่า มิดฟิลด์แดนรับอยู่แล้วครับจะมีการบิวเกมนี่น้อย ส่วนอัครพงษ์พุ่มวิเศษเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์แดนรับอีกคนหนึ่งซึ่งจังหวะที่จะ ทำให้เกิดมิติสีสันในการเข้าทำเนี่ยมันไม่มีเลย มันทำให้ นะครับนักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตานี่แบกไว้ทั้งหมดครับวันนี้ แบกหนักด้วยและแบกนานด้วยครับ วันนี้สุพนัทเหมือนตาเหนื่อยแสนสาหัส และนะครับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ย ได้ลงมาแบก มาแบกนะครับเซนเตอร์เราอีกคนหนึ่งฝั่งขวาเนี่ย แทบตายครับนักเตะเราสองคนแล้วจะเอาที่ไหนเลยครับไปทำเกมเข้าบุกเลยครับ ผมบอกแล้วไงครับว่าแนวแนวแนวประสานแนวรุกที่เราดีอยู่แล้วเนี่ย นะครับไวเดเชอร์เสกสรรราตรีนี่ก็เล่นดีครับแต่มันอ่อนยวบ อ่อนยวบตรงฝั่งซ้ายเราเนี่ยอภิสิทธิ์โสรดาเนี่ยก็ถือว่าน้องใหม่อยู่แล้วแล้วยังมีเสกสรรราตรีอยู่ข้างบนอีก ในกรณีอภิสิทธิ์โสรดาจะลงได้มันต้องมีข้างหน้ามันจะต้องมีอย่างน้อย ก็ต้องเป็นเจ้าเช็คหรือเจ้าบุ๊กครับ ตรงนั้นอภิสิทธิ์โสรดาจะลงได้แต่ตอนนี้แผงซ้ายเราผ่านตลอดครับอ่อนยวบหมดเลย เสกสรรราตรีเนี่ยเขาเขามีลีลาการเล่นที่ดีแต่ ใหม่ทั้งสองคนครับ ที่จริงถ้าเสกสรรราตรีลงตรงนั้นนะแล้วมีตัวแข็งๆหน่อยอ่ะอย่างอย่างถ้าเกิดมีเอกนิษฐ์หรือว่ามีเจ้าเช็คสุภโชคอยู่ด้วยอ่ะ เราให้เสกสรรราตรีอยู่ตรงนั้นจะเล่นดีมากแล้วอภิสิทธิ์โสรดาลงได้ แต่ทีนี้อัครพงศ์อัครพงศ์พุ่มวิเศษเนี่ย ผมคิดว่ามันลงมาซ้ำซ้อนนะซ้ำซ้อนกับพีรดลฉ่ำรัศมี แล้วก็ซ้ำซ้อนกับวีระเทพป้อมพันธ์ ควรจะเอามิดฟิลด์ที่มีการเคลื่อนที่แดนรุกที่สามารถเล่นเข้าขากันได้ดีกับสุพนัทก็คือวิลเลียมไวเดเชอร์ลงมา ผมเห็นตัวผู้เล่นผมก็รู้สึกขัดแล้วครับ พอขัดปุ๊บมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับโจนาธานเข็มดีแบกแบกหลังนะครับเฉลิมศักดิ์อัคคีเนี่ยยังยังเล่นไม่เข้าฟอร์มกับกับทีมเรานะครับแต่แต่ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีนะ แต่ทีนี้ทางนิโคลัสมิโกสันก็ได้ลงมาเอ่อลงมาไล่บอลเยอะมาก มันทำให้การรุกของเราเนี่ย นะครับมันขาดประสิทธิภาพนะ มันทำให้จังหวะของสุพนัทเหมือนตากับแพทริกกุตับสันเนี่ยไม่สามารถจะดำเนินไปได้ คือถ้าผมพูดในคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆคงได้ยินเกี่ยวกับแนวประสานแดนรุกนะครับ ที่มีแพทริกกุตับสัน วิลเลียมไวเดเชอร์ เบนจามินเจมส์เดวิส แล้วก็จะมีสุพนัทเหมือนตานะครับ แล้วก็ถ้ามีศึกษานาตีคนหนึ่งก็คือคือเกือบครบแล้วครับข้างหน้า มันสามารถเล่นได้อย่างมีความสุขในวัยเจนเขาอะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่แพทริกกุตับสันแล้วก็สุพนัทเหมือนตา ส่วนอัครพงศ์ผู้วิเศษเนี่ย กับพีรดลฉ่ำรัศมีไม่เข้าชุดเขาครับ ไม่เข้าชุดกับ ศูนย์หน้าเรา มันทำให้เราสังเกตดูครับว่า วีระเทพป้อมพันธ์ลำเลียงบอลขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถจะผ่านมายังมิดฟิลด์แดนรุกได้เลยแม้จะยืนกันอยู่เต็มไปหมด เพราะว่า passion ในการเข้าทำเนี่ยมันมันถูกทำลายไปนะครับ นี่เองครับเป็นสาเหตุที่เกมมันเหนื่อยเกมมันเล่นไม่ได้และประกอบกันนะอีกด้านหนึ่งนะ มาเลเซียกะมารอบนี้มาดึงเกมมาเสมอครับ ครึ่งแรกเขาเล่นรอแพ้เราอยู่แล้วอะ แต่เราทำอะไรเขาไม่ได้ นะครับเล่นเล่นไม่เหมือนฟอร์มตอนเล่นกับตีมอร์ตอนนั้นตีมอร์ก็ไม่ใช่อ่อนนักแต่เราสตาร์ทเครื่องได้เพราะว่ามิดฟิลด์เราดุดันกว่านี้ และนะครับแดนหลังของเรายืนแน่น แต่วันนี้แดนหลังเราส่ายครับโจนาธานเข็มดีเนี่ยมีลูกพลาดให้เห็นพอสมควร พอไม่นิ่งพอส่ายปุ๊บเนี่ยเหมือนเราต่อยมวยนี่แหละ ถ้าเกิดเท้าเรายืนไม่แน่นเนี่ยเราไม่สามารถจะส่งพลังออกจากไหล่หรือแขนเราได้นะครับ หลังส่าย มิดฟิลด์แดนกลางล้มเหลว แดนรุกสุพนัทแบกครับ วันนี้ทั้งเกมเลย แต่ผมคิดว่านะมันมีอีกส่วนหนึ่งนะเราสังเกตดูว่าทีมชาติไทยเมื่อเล่นอยู่ในบ้านเนี่ย จะเล่นได้แบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะนัดใดก็ตามแต่ครับเล่นในสนามราชมังคลาไม่ดีเลย ในในมุมมองผมนะถ้าเป็นผมนะผมเป็นโค้ชนะ ผมจะพานักเตะไปซ้อมที่ภูเก็ตครับ แล้วผมจะให้นั่งรถโค้ชเข้าสนามแบบมาเยือนครับ แล้วผมจะไม่พบไม่ให้พบใครเลยแล้วผมจะไม่ไม่ให้นักเตะเนี่ยไป ไปเจอใครเลยสร้าง passion ในลักษณะที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง ในการลงเล่นราชมังคลา และต้องบอกลูกทีมว่าเล่นให้สนุกเล่นให้มัน เล่นให้ให้เอาชัยให้ได้ แต่ผมรู้สึกความชิลมันเกิดขึ้นนะ กับนักเตะของเราหลายคนเลย นี่คือสาเหตุที่เพื่อนอาจจะมองเห็นว่าทำไมนักเตะไทยเราเหมือนเล่นไม่เต็มร้อยเลยวันนี้ ความจริงไม่ใช่ครับ ความจริงไม่ใช่ครับเล่นวันนี้เล่นเหมือนกันกับเล่นที่นัดที่เสมอลาวเลย นี่แต่ว่ามาเลเซียเขาเขายิงไม่คมเขายิงไม่เป็นกันเลยครับวันนี้ถ้าถ้ามาเลเซียยิงเป็นเสร็จครับเสมอเลยครับวันนี้ แต่ผมเชื่อนะว่าช้างศึกเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เมื่อเมื่อเราส่งไวเดเชอร์ลงมานะ เมื่อเราส่งไวเดเชอร์ลงมาเนี่ย พาทิกุตสันโดนเปลี่ยนออกแล้ว นะครับแล้วส่วนสุพนัทเหมือนตาก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเพราะแบกทีมไม่ทั้งทีมอะครับ นี่คือจุดที่ผมผมพูดตรงนี้จบตรงนี้นะครับอันนี้คือ อันนี้คือการวิจารณ์บอลนะครับ ติเพื่อก่อวิจารณ์บอลให้เพื่อนๆทราบ นะครับไม่ไม่ได้ตำหนิไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ด่านะ แต่พูดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของอิชิเขาหวังว่านะ เฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ย จะเป็นเซนเตอร์นะครับในการแทงบอลรุก นะครับแล้วจะให้อภิสิทธิ์โสรดาซึ่งอิชิมั่นใจว่าอภิสิทธิ์โสรดาเนี่ยเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่ดี และจะให้ทาง เสกสรรราตรีเนี่ยมาแก้ปัญหาการลงสนามไม่ได้ของเอกนิษฐ์ และการลงสนามไม่ได้ของ บริเวณนั้นได้หลายคนครับที่อย่างเจ้าเช็คเนี่ย นะครับที่ลงสนามไม่ได้ และจะให้พีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่คอยกำกับจังหวะร่วมกับ ทาง วีระเทพป้อมพันธ์ แล้วให้อัครพงษ์เนี่ย ในลักษณะผมดูอัครพงษ์ยืนแล้วเหมือนจะเป็นมิดฟิลด์แดนรุก แต่อัครพงษ์เนี่ย เขาดีเฉพาะเป็นมิดฟิลด์แดนรับนะครับคล้ายๆกับ มิดมิดฟิลด์แดนรับแต่เขาไม่มี passion ในการจ่ายในการเข้ารุกเลย นะครับตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่อิชิหวังว่านักเตะจะทำได้ตามเป้าหมายแต่ นักเตะที่ผมกล่าวถึงอะ ทำได้ไหมไม่ไม่ทำไม่ได้ตามเป้าหมายสักคนครับ ที่มีเสกสรรเรตีเขาก็พยายามพยายามที่จะทำให้ได้นะ แต่เขาขาด buddy นะครับเพราะว่าบริเวณหน้าเนี่ยผมเห็นมีเสกสรรราตรีกับสุพนัทเหมือนตาเนี่ยใส่ตรงนั้นแพทริกกุตับสันไม่ค่อยได้บอลนะ แล้วก็นิโคลัสมิโกสันก็พะวงกระแดนหลังต้องวิ่งลงกลับมาช่วยตลอดอย่างหนักหน่วงสาหัสเลย จุดนี้แหละครับแล้วก็ทางมาเลเซียเขาดึงบอลตลอดดึงบอลช้าตลอด มันทำให้เกิดอาการบอลชะงักและบอลไม่ไปไหนมาไหนครับ ผมถือว่าแมตช์นี้ทีมไทยเราเล่นแย่มาก นะครับผมเป็นคนตรงนะตำหนิผมตำหนิตรงๆตำหนิแล้วจบ เล่นแย่มากโดยแต่ศักยภาพของเรามีเยอะ แต่เราเล่นแย่ครับวันนี้ แต่ผมขอชมเชยนักเตะหลายๆคนที่ทุ่มเทเล่นเล่นได้ดีแต่ภาพรวมของทีมมันแย่ นะครับ แต่นะครับผมคิดว่าเราเล่นดีกว่านี้แต่ตัวผู้เล่นที่เราลงมาเนี่ย ผมเห็นผมผมเห็นชื่ออัครพงศ์ผมเห็นชื่อ อ่าอย่างเฉลิมศักดิ์อาคีผมเห็นชื่ออภิสิทธิ์โสรดาผมเห็นชื่อนักเตะที่ไม่ไม่ได้ลงมาเดี๋ยวผมใจหายครับว่าโอ้โห แดนหลังถอดออกหมดเลยเลยเนี่ย อ้าวแดนกลางมีพีระดลแล้วส่งอัครพงศ์ลงมาอีกทำไม นะครับทำไมไม่ไม่เอาตัวเชื่อมเกมไปหาสุพนัทลงมาช่วยสุพนัทอีกคนนึง นะครับผมนึกนึกในใจนะ ก่อนก่อนเกมจะเริ่ม ผมเห็นเสกสรรลาตียืนอยู่ซ้ายคนเดียวทีเนี้ย ตายเลยแล้วก็จะเล่นกับใครทีเนี้ยจะเชื่อมเกมกับใคร สามแดนประสานระหว่างเสกสรรราตรีอัครพงศ์พุ่มวิเศษแล้วก็อภิสิทธิ์โสรดาเนี่ย อ่อนเกินไปครับที่จะเชื่อมกันมันต้องมีตัวแข็งอีกตัวหนึ่งครับตรงนั้นน่ะ แล้วโยกนิโคลัสมิโคสันมาไว้ฝั่งขวาให้ภาระรับผิดชอบฝั่งซ้ายอยู่กับอภิสิทธิ์โสรดาแล้วก็เสกสรรราตรีแล้วก็อัครพงษ์เนี่ยจบเกมครับฝั่งซ้ายบอดสนิท ไปไม่ได้ครับ แต่วันนี้ก็เห็นเสกสรรราตรีฉายแววหลายครั้งแต่เป็นไปไม่ได้ครับนักเตะคนเดียวเนี่ยมันจะต้องมีบัดดี้ที่แข็งแกร่งกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ผิดพลาด นะครับมันจะต้องแก้ ผมบอกแล้วครับแนวเชื่อมประสานแดนหน้าเนี่ยถ้าไม่ครบ สามสี่ ตัวเนี่ยมันพอมันรันไม่ได้ขึ้นมามันบอดทันที มันบอดเหมือนที่เราเสมอลาวนั่นแหละ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าบอด แต่วันนี้โชคดีนะที่พีระดลไล่บอลนะ แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยวีระเทพป้อมพันธ์ก็พยายามเล่น นะครับ แล้วก็สุพนัทเนี่ยวิ่งผมว่าวิ่งเยอะที่สุดเลยนะสุพนัทวันนี้ เล่นสุพนัทเนี่ยเล่นดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทาง นิโคลัสมิโกสันก็เล่นดีเหมือนเดิม วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยก็เล่นดีครับแต่ผมคิดว่าต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดนึง พีระดลเนี่ยเสมอตัวครับ อัครพงษ์พุ่มวิเศษเนี่ยก็เล่นเสมอตัวแต่ปัญหาคือ มิดฟิลด์ลักษณะนี้มันเยอะเกินไปตรงกลางอ่ะ วันนี้มีตัวลุยพอส่งวิลเลียมวเดเชอร์ลงมา ก็สตาร์ทเครื่องไม่ติดครับมาลงครึ่งหลัง และมันเชื่อมไปหาสุพนัทไม่ได้สุพนัทเหนื่อยแล้วครับ แพทริกกุตสันก็โดนโดนถอดออกแล้วสรุปแล้วแนวแนวประสานในการเข้าทำประตูมาเลเซียเนี่ย มันก็เลยถูกสลายไปด้วยด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นเป็นเหตุให้ทีมมาเลเซียเป็นทีมที่วันนี้มาเล่นรอแพ้เราอะ แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเขาใช้เทคนิคความเก๋าของเขาอะ คือเขาไม่มีอะไรนะเขามีเขามีแต่ความเก๋า นะครับในการดึงดึงจังหวะดึงจังหวะเพื่อจะเสมอ และพยายามเล่นในลักษณะที่ ถ้าตัดฟาวได้เขาตัด นะครับเขาเล่นทุกอย่างที่จะให้ทีมไทยเนี่ย เสียรูปนะครับเล่นทุกอย่างที่จะให้ทีมไทยเสียจังหวะฟุตบอล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จุดนี้นะครับผมคิดว่าอิชิเห็นแล้วและเขาคงจะเอาไปแก้ไขแน่นอนเลย นักเตะเรานะครับที่จริงแล้วรูปแบบทีมเรามันดีมากแต่วันนี้เนี่ยเกมเราล้มเหลว นะครับเกมเราล้มเหลวได้ประตูมาก็ก็เหมือนเหมือนที่แฟนๆบอลบอกว่ามันไม่น่าภูมิใจอะ ลูกที่เราได้ประตู ถ้านะครับไม่รีบแก้ไขเนี่ย เรามีโอกาสแพ้สิงคโปร์นะครับ ผมบอกไว้เลยครับสิงคโปร์มาตรฐานสูงกว่ามาเลปีนี้นะ มาเลอาจจะตกรอบก็ได้เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ย ผมดูฟอร์มแล้วน่าจะดีกว่ามาเลถ้ามาเลไปเจอสิงคโปร์เนี่ย ผมคิดว่ามาเลจะแพ้ นะครับถ้าเราไปเยือนสิงคโปร์ถ้าเราไปแบบนี้นะ นะครับถ้าถ้ายังไม่ยอมประสานแดนหน้าแล้วเอานักเตะที่ไว้ใจที่สุด นะครับอย่างพรรษาเนี่ยควรจะได้ลงนะ สลิงคานก็ไม่ได้ลงเนี่ยผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนขนาดนี้ <laughs> ทำไมต้องดึงออกขนาดนี้ครับโจนาธานลงมาตัวเดียวก็พอแล้วครับเฉลิมศักดิ์อาขีลงมาจะต้อง จะต้องมีตัวนิ่งกว่านี้มามาคู่กับเฉลิมศักดิ์อาขีนะ นะครับ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ แล้วก็แดนกลางเนี่ย มันทำเกมไปหาแดนรุกไม่ได้ปัญหาเดิมเกิดขึ้นอีกแล้วก็คือมิดฟิลด์แดนรุกเราไม่มีครับ พอมิดฟิลด์แดนรุกไม่มีคนที่แบกก็คือ ศูนย์หน้าตัวต่ำก็คือสุพนัทเหมือนตาแบกไว้ทั้งทีมครับ เสกสรรราตรีไม่มีตัวเชื่อมบอล นะครับ อัครพงษ์พุ่มวิเศษควรจะเป็นเป็นตัวที่มาเปลี่ยนพีระดลออก นะครับ ไม่ควรควรถ้าถ้าแบบนี้เอาวรชิตลงมาจะดีกว่า นะเอาวรชิตลงมาแทนอัครพงษ์จะดีกว่าแต่วรชิตเนี่ยเขาไม่ใช่ขาโจรุ่นเดียวกันกับสุพนัทครับต้องไวเดเชอร์ครับถ้าอยากเห็นความสีสันแบบมันๆน่ะ แบบได้ประตูได้ประตูอะนะครับวรชิตอาจจะมีเทคนิคสูงอาจจะสูงกว่าไวเดเชอร์แต่นะครับเข้าใจคำว่าวัยรุ่นไหมครับ เขาต้องการคำว่าวัยรุ่นน่ะ เขาต้องการคำว่าฉายคำว่าคำว่าสุดมันน่ะ มันต้องไวเดเชอร์ครับ มันต้องสุพนัทมันต้องแพทริกกุตาบสัน มันต้องเสกสรรราตรีร้องเอาสี่คนลงพร้อมกันดูสิครับ แล้วที่เหลือเนี่ยวนเวียนกันเลยครับอัครพงษ์ หรือว่าจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์ก็ได้ก็เวียนกันไปเลยครับ ที่เหลือน่ะ แต่กลุ่มนี้เขาต้องครบนะถ้าถ้าอยากจะยิงประตูถล่มทลายมันยิงติมอร์นะ แล้วก็แดนหลังครับ แดนหลังเนี่ย โจนาธานเนี่ยก็ก็น่าจะดีนะแต่ถ้าเกิดจะเอาตัวอื่นลงเนี่ยจะต้องสลับนะครับจะต้อง มีตัวเดิมอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้คือการวิจารณ์นะครับคลิปนี้เนี่ย การวิจารณ์ก็คือการวิจารณ์นะครับเพื่อจะให้เราเห็นภาพ แต่ผมยังเชื่อมั่นในทีมชาติไทยเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดคือถ้าทีมยังไม่ลงตัวเนี่ย ถ้าเราไปเจอสิงคโปร์เราจะเกิดปัญหาแต่ผมก็ยังขอย้ำคำเดิมนะครับถึงแม้ว่าทีมชาติไทยเราจะแพ้ผมก็ยังเชียร์และผมก็ยังจะมี passion ในการที่จะเป็นครอบครัวฟุตบอลอย่างมั่นคง ในการให้กำลังใจโค้ชอิชิและทีมชาติไทย แต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับก็คือคนที่ไม่มี passion แบบผม ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วติดอารมณ์ แล้วก็ไม่ยอมให้อภัยและบูลลี่กันไปตลอด ตรงนั้นมันเป็นการทำลายทีมชาติไทย นะครับ แต่ผมวิจารณ์ตรงนี้ผมจบตรงนี้ แต่ส่วนต่อไปผมคิดว่าทีมชาติไทยเราสามารถกลับมาพังงาดได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแน่นอน นะครับ แต่ตอนนี้เรามีหกคะแนนแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็น่าจะสบายใจในระดับหนึ่ง โอกาสเข้ารอบเรามีสูงมาก คิดว่าสองแมตช์ที่เหลือเนี่ยเราน่าจะทำ แต้มได้ดี ซึ่งผมคิดว่าศักยภาพเรามากพอที่จะชนะสิงคโปร์และชนะกัมพูชาได้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ลงตัวแบบนี้โอกาสที่เราจะเสมอหรือแพ้ก็มีเหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้แฟนบอลไทยผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากจะเห็น นะครับ ไม่อยากจะเห็นการแพ้ เพราะว่าเท่าเท่าที่ผมดูนะฟอร์มของทีมต่างๆ ที่แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย มีทีมเดียวที่น่ากลัวนะก็คือทีมชาติเวียดนามเท่านั้น และถ้าเราไปฟอร์มขนาดนี้ถ้าเรายังไม่เข้าที่นะ ถ้านักเตะเรายัง passion ไม่เต็มนะ คือพูดง่ายๆว่า คือคนแบกก็แบกอะนะครับ คนยังพูดง่ายๆว่ายังไม่ยังไม่ร้อยก็มีในทีมเราอะ ถ้าเล่นแบบนี้โดนเวียดนาม บดขยี้ตายเลยครับ ตรงนี้ต้องต้องปรับโดยด่วนเลยนะครับ ต้องปรับโดยด่วนเลย นะครับ คลิปนี้ ถ้าเกิดเป็นการวิจารณ์ผมจะวิจารณ์คลิปเดียว ผมเคยวิจารณ์แบบนี้กับ ยู ยี่สิบ มาแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยวิจารณ์ พอวิจารณ์แล้วผมจบครับ คลิปหน้าก็คือเรื่องสร้างสรรค์ คลิปวิจารณ์ก็คือคลิปวิจารณ์ครับ ติเพื่อก่อครับ พูดให้เพื่อนเห็นว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมียข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck X Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi trước tôi, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu tranh Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเซ็งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องไม่ข่อยสิปากทีมไทยใหญ่เข้าสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโดกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chaki Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.